สวัสดีค่ะกิ๊กนวรัตน์ชัยชมพู อดีตเป็นพยาบาล ปี 52 เป็นมะเร็งเต้านมก็คือรักษาตามอาการที่คุณหมอดูแลฉายแสงให้คีโมปีหนึ่ง ในปี 61 ก็มีอาการไอ แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างโต ความดันสูงด้วย เนื่องจากเราไอมาก ไอเหมือนจะขาดลมหายใจอะค่ะ ไอมากจนกระทั่งตรงซี่โครงกระดูกตรงหน้าอกเนี่ยค่ะที่เราเลาะ คว้านมะเร็งเต้านมออกหมด ก็จะเห็นซี่โครงชัด เวลาไอเนี่ยจะเจ็บเจ็บแล้วเขียวไปหมดเลยนะคะ จนกระทั่งตรงกระดูกข้างหน้าเนี่ยค่ะ มันโค้งมันโป่งขึ้นมาค่ะ ไปหาคุณหมอฟิล์มคือก็ เอ็กซเรย์ปอดปกติไป CT สแกน คุณหมอบอกว่าเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง แล้วก็มีก้อนผลของมะเร็งปอดขึ้น แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้าง เราก็เอ๊ะตกใจ ถึงเวลาเราต้องไปแล้วเหรอ เราก็รู้สึกว่าไม่ดีละ จนกระทั่งโทรคุยกับน้องก็แนะนำตัวเซนิติน บอกพี่ลองเถอะพี่ด้วยความที่เราทรมานมากพี่จะลองทาน แล้วทานไปวันที่3อาการไอน้อยลงแล้วเรานอนได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือที่เป็นเนี่ยน้ำหนักจาก 58 ลดลงเหลือประมาณ 52 ถึง 53 อย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นบันไดชั้น 2 ก็เหนื่อยนะคะ แย่มากวันที่ 5 หลับสนิทจากที่ว่าเราไม่ได้หลับสนิทมานาน แล้วก็ทานไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง 15 วันรู้เลยว่าตัวเองรอดตายแน่ <laughs> คือสงสารลูกนะคะ เราก็ฮึดสู้ เราทานจนกระทั่งตอนนี้ได้ประมาณเกือบ2 เดือน แล้วสิ่งที่สำคัญได้ ผิวพรรณสดใสนะคะ ปีนี้อายุ 62 นะคะ อยากจะให้พวกเรามาดูแลตัวเองกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ